จากทำงานมาหนักทั้งวัน โรเพนเดอร์แมนก็ได้พักผ่อนที่อพาร์ตเมนต์สุดเก๋ ไฟที่ทำงานด้วยเสียง ทุกอย่างทำงานแบบ interactive และมีจอพลาสมาให้สัมผัส โรอายุแค่ ยี่สิบแปด ปี แต่เป็นหนึ่งในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ผู้ผลิตงานเพื่ออนาคต ชีวิตของเราจะต่างออกไปต้องขอบคุณโร แต่นี่ไม่ใช่บ้านของโร แต่เป็นที่ทำงาน ห้องแลบของฟิลิปในไอโฮเวนฮอลแลนด์ ที่ที่อนาคตคือความจริงในตอนนี้ โรประดิษฐ์วิธีสร้างจอ แอล ซี ดี แบบใหม่เพื่อให้ใหญ่ขึ้น บางและถูกขึ้น ไม่เพียงแค่ใช้กับทีวี คุณสามารถย้ายภาพไปฉายบนพื้นผิวได้ทุกแบบ ตั้งแต่ผนังกับบิลบอร์ด จนถึงเสื้อยืด วอลเปเปอร์บ้านของคุณอาจจะเปลี่ยนหรือเคลื่อนไหวได้ทุกวัน ทีวีอาจจะกลายเป็นกำแพงต่อหน้าคุณ การค้นพบของโรทำให้แม้แต่จอภาพพลาสมาก็กลายเป็นอดีตไป รูปแบบการผลิตทำให้จอ แอล ซี ดี แบบเดิมมีราคาแพงและต้องจำกัดขนาด แต่วันนี้เราใช้คริสตัลเหลวแทนได้
มีจานแก้วสองใบ ที่มีโครงขั้วไฟฟ้าวางไว้เอ่อมันอยู่ด้วยกันอยู่ห่างจากกันไม่มากนะครับ ระหว่างนั้น เอ่อเราก็จะเติมคริสตัลเหลวให้เต็มครับ
นี่คือเขตของโร เขาสวมชุดปลอดเชื้อเพื่อเข้าไปในห้องปลอดฝุ่น เพราะฝุ่นอาจจะทำให้ชิ้นส่วนที่เปราะบางในห้องสกปรกได้ ห้องปลอดฝุ่นของโรเป็นห้องแบบพิเศษ แสงในห้องสีเหลืองเกิดขึ้นเนื่องจากแสงอุลตราไวโอเลตถูกลบออกไป อุลตราไวโอเลตคือกุญแจการค้นพบของโร ของเหลวนี้ก็คืออนาคตของ แอล ซี ดี มีส่วนผสมของคริสตัลเหลวที่เป็นตัวแสดงภาพ กับสารเคมีที่ไวต่อแสงอุลตราไวโอเลต โรทามันลงบนพลาสติกหนาไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตร แล้วเป่าด้วยอุลตราไวโอเลต สารเคมีตอบสนองโดยก่อรูปเป็นตารางโดยอัตโนมัติ และปล่อยคริสตัลเหลวซึมลงตรงกลาง ทำให้เป็นพิกเซล เป็นจุด ที่จะแสดงภาพขึ้นในจอภาพทั้งหมดด้วยตัวเอง แสงสีม่วงใช้งานได้ กระบวนการนี้จึงใช้กับจอขนาดใดก็ได้ สักวันหนึ่งจอภาพอาจจะถูกสร้างขึ้นด้วยกระบวนการที่ต่อเนื่องเหมือนพิมพ์หนังสือพิมพ์ และได้หลายขนาด เราหวังว่าจะได้พัฒนา Spray on Version จอภาพในรูปของกระป๋องสีหรือท่อน้ำ ตอนนี้แม้จะเล็กแต่ก็พิสูจน์แล้วว่ามันได้ผล และจอภาพก็ยืดหยุ่นได้และบางมาก มันอาจจะนำมาใช้กับเสื้อผ้าได้ เรากำลังกลับบ้านของเขาในไอโฮเวน แต่แม้ไม่ได้อยู่ที่ทำงานเขาก็มองหาแหล่งที่จอภาพของเขาจะเปลี่ยนโลก นำสีสัน กิจกรรม และความบันเทิงที่สดใสขึ้นกว่าเดิม
เราทำให้มันแสดงภาพได้หลากหลายมากนะครับ อย่างเช่น อย่างเราคิดจะให้มันแสดงภาพเท่ากำแพงก็ทำได้ เพราะว่า layer ของเรามันบางมาก จะคิดถึงอะไรที่พับงอมากๆก็ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่น เอาไปสอดไว้ในแขนเสื้อก็ได้ หรือว่าเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็ทำได้เหมือนกันครับ
อนาคตที่โรสรรสร้างจะต่างไปจากเดิม ทุกอย่างอาจจะมีภาพเคลื่อนไหวในตัวเอง จอภาพของโรมีการพัฒนา Fast Track ในโลกอิเล็กทรอนิกส์ นี่เป็น Hot Science ที่แท้จริง อีกไม่ถึง ห้า ปีมันจะออกมาปฏิวัติโลกที่อยู่รอบตัวเรา